สวัสดีครับ วันนี้พาไปเที่ยวเกาะขามนะครับ อันนี้ก็คือจุด จำหน่ายตั๋วนะครับ จำหน่ายตั๋วเสร็จแล้วเขาก็จะรอเรียกขึ้นรถนะครับ รถก็จะเป็นรถสองแถวประมาณนี้นะครับ ขึ้นรถกันขึ้นรถกัน อันนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ รถก็เป็นรถสองแถวนะครับก็นั่งยืนแบบนี้ ก็ไป อันนี้เป็นป้ายนะครับ เป็นท่าเรือแสมสาร
น้ำนิ่งนะนี่
อันนี้ก็จะเป็น Coffee
เล่นสนุกแต่ถ้าเกิดน้ำมีคลื่นแล้วมัน
Shop นี่ก็เป็นสะพาน เดินลงไป จุดที่จะขึ้นเรือนะครับ ก็เดินเดินไปเรื่อยๆ แดดก็ร้อนหน่อยนะครับ ถ้าท่านมาจะต้องมีหมวกใส่เสื้อแขนยาว มีร่ม ก็นำติดตัวมาได้นะครับ เดิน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 แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็เป็นวิวข้างๆนะครับ ก็จะเป็นชายหาดเป็น เดินต่อไปนะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก ไม่ประมาณ 200 เมตร
ถ่ายรูปบ่ได้บ่เด้
200 เมตร จุดที่เราจะไปขึ้นเรือนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรือลำนี้ไม่ใช่นะครับ สีฟ้าไม่ใช่ เรือของเราจะเป็นสีโน่นครับ สีนี่ สีแดงลำนี้ครับ พอไปถึงครับเจ้าที่เขาก็เช็คตั๋ว เช็คตั๋วว่าใครมีตั๋วมาบ้าง ไม่มีตั๋วเขาไม่ได้ขึ้นนะครับ แน่ ลงเรือแล้วนะครับ ตอนนี้ เขาก็จะมีชูชีพ แจกให้ เราก็หยิบชูชีพมาสวม สวมเสร็จแล้วเราก็ไปนั่ง ตอนนี้ก็เรือออกเดินทางครับ ที่มองเห็นก็คือเกาะแสมสารนะครับ แต่เราไม่ได้ไปเกาะแสมสารนะครับ มีการชี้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 ดูเกาะ อันนี้ก็บรรยากาศ นักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือ นั่งเรือก็จะใช้เวลาประมาณ สัก 20 นาที 20 นาที นี่ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งตัวเรานะครับ มีหมวก มีแว่น มีเสื้อแขนยาว เรือก็จะวิ่งผ่านเกาะแสมสารนะครับ อ้อมไปทางขวานะครับ โอ้ เห็นลิบๆนะครับ เกาะขาม นั่งกันไปนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง ก็ชมวิว บางคนก็ หลับนะครับ กลัวเมาเรือ นั่งกันเงียบนะครับ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้ก็ ใกล้แล้ว และแล้วเราก็ใกล้จะเทียบท่าแล้ว
แล้วเราก็มาถึงครับ
นี่นะครับเกาะ
ท่า
ขามนะครับ มองเห็นแล้ว แต่เรือยังไม่เทียบท่านะครับ ครับ ในที่สุดเราเรือก็มาเทียบท่านะครับ พวกเราก็เตรียมตัวลงจากเรือนะครับ ลงพลังนี้ครับ ลงจากเรือแล้วก็เดินบันไดนะครับ บันไดช่วงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ มองเห็นน้ำทะเลใสมากนะครับ ดูครับ น้ำใส อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ เชื่อมจากจุดจอดเรือ ดูครับน้ำดูครับผู้ชมดูน้ำครับ โอ้โห ใสน่าเล่นมาก ก็จะเดิน สะพานไปเรื่อยๆนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆสะพาน ก็จะมีป้ายนะเป็นจุดเช็คอิน ดูทรายครับหาดทราย ทรายขาวมาก นี่จะเป็นสะพานไม้เดิน สะพานไม้ก็ สร้าง นะครับ เป็นสะพานทอดยาว เพื่อที่จะไป อีกด้านหนึ่งของเกาะนะครับ ก็คือไปยังหาดเกาะขามนั่นเอง
ทุกคนดูน้ำนะครับโอ้โห
ทุกคนดูน้ำทะเลนะครับ
มาก
ดูโขดหิน
นี่ก็นี่เป็นบันไดทางเดินนะครับ
ใสจริงๆครับยอมรับว่าใสมาก
เกาะขาม
แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายภาพ แล้วก็แวะ ถ่ายภาพ แวะดูวิว จุดแต่ละจุดก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ น้ำใส
พี่ถ่ายให้มา
และแล้วเราก็มาถึงนะครับเนี่ยชายหาดของเกาะขาม ก็จะทอดยาวไป ระยะประมาณ 1 กิโลนะครับ 1 กิโล ก็จะเป็นโค้งหาดนะครับ เจ้าที่เขาจะ มีทุ่นกั้นนะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำทะเลบริเวณจุดที่กำหนด นะครับ ส่วนฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นป่าไม้ใน ภูเขา นะ อันนี้ก็จะเป็น ริมชายหาด ท้องทะเลครับบริเวณหาดเกาะขาม ด้านนอกก็จะมีเรือ เนี่ยบรรยากาศบนเกาะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ให้เช่าชูชีพ นี่ น่าจะเป็นเหมือนกองอำนวยการอ๋อมีเต็นท์ปฐมพยาบาลด้วย ครับ ปฐมพยาบาล เนี่ยอันนี้เช่าเสื่อครับจุดบริการเครื่องดื่มอันนี้จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งมากมายนะครับ จุดที่ผมบรรยายอยู่ก็เป็นจุดที่นั่ง พักผ่อน ก็จะมีเต็นท์ขายอาหาร ก็ยังไม่มาครับ น่าจะ อันนี้เป็นอาคารศูนย์เรียนรู้อุทยานใต้ทะเลเกาะขาม มีอาคารเป็นอาคาร อ๋ออันนี้ห้องน้ำครับทุกคน ส่วนพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่อันตรายห้ามลงเล่น นะ ลักษณะก็คือจะมีโขดหินเป็นหินโสโครก คือ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวคืองดให้มาเล่นทางด้านฝั่งนี้นะครับเพราะว่ามันอันตรายอันนี้ก็จะเป็นท่า เทียบเรือเพื่อที่จะขึ้นเรือไปชม ปะการัง ยินดีต้อนรับอุทยานใต้ทะเลเกาะขามทัพเรือภาคที่1กองทัพเรือ นี่คืออาคาร ศูนย์การเรียนรู้ อันนี้ก็จะเป็นเช่าเรือ อันนี้ก็เป็นป้ายเช็คอิน อุทยานใต้ทะเลเกาะขาม ก็ ท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาเที่ยวที่เกาะขามก็เรียนเชิญนะครับค่าตั๋วก็ คนละ300 บาทนะครับรวมทั้งค่าเรือค่า ห้องน้ำบนเกาะนะครับไปกลับนะครับเป็นตั๋วไปกลับ ก็เรียนเชิญนะครับมาพักผ่อน อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Story เที่ยวของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ